สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับคลิปนี้เรามาดูนะครับปั๊มติ๊กของตระกูลซุปเปอร์คัพนะครับทุกท่านซุปเปอร์คัพเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีตัวหลอดไฟธรรมดากับตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ ทีนี้นะครับไอ้ปั๊มติ๊กสองรุ่นนี้นะครับในความคิดของพวกเรานะบางท่านอาจจะยังไม่รู้เหมือนผมผมก็ไม่รู้นะว่า ซุปเปอร์คัพเนี่ย สองรุ่นนะครับมันใช้ปั๊มติ๊กไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องนะทางทั้งที่ตัวโครงสร้างของรถมันก็เหมือนกันแต่ภายในถังอาจจะมีอะไร ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวนี้ที่ทุกท่านได้เห็นจะเป็นของซุปเปอร์คัพตัวเก่านะ ซุปเปอร์คัพตัวเก่านะครับนี่เขาจะระบุมาปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับอาจจะถึง ยี่สิบ ด้วยนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับ ไอตัวเก่าเนี่ย กับตัวใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมจะเทียบให้ดูถึงจุดที่มันแตกต่างกันนะครับอันนี้เป็นซุปเปอร์คัพตัวใหม่นะครับปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง นะครับทุกท่านนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะเทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะครับถึงความแตกต่างว่าปั๊มสองรุ่นนี้นะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วทีนี้มันสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมถ้าหากว่า ใครรู้ใครมีข้อมูลนะครับก็เอามาแบ่งปันกันนะครับทุกท่าน ปั๊มติ๊กที่เราเห็นอยู่นี้นะครับโครงสร้างทุกอย่างเหมือนกันโครงสร้างทุกอย่างเหมือนกันมันจะต่างกันอยู่ตรงที่ ชุดลูกลอยนะครับลูกลอยเจน้ำมันนี่แหละนะครับเห็นไหมชุดลูกลอยเจน้ำมันไม่เหมือนกันนะครับเรื่องผ้ากองปั๊มไม่ต้องไปพูดถึงมันสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้ว นะครับแต่ชุดลูกลอยนี่เห็นไหมเห็นไหมซ้ายกับขวาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับตัวใหม่ตัวเก่ามันไม่เหมือนกันนะดังนั้นใครที่จะไปซื้อถ้าไม่มั่นใจนะครับให้ทำการถอดเอาตัวอย่างไปเทียบนะครับหรือว่าถอดออกมาแล้วถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการซื้อ นี่นะครับนี่ก็คือจุดที่มันแตกต่างกันนะครับเท่าที่เราดูผิวเผินอันนี้เราแกะกล่องใหม่เลย นะครับอ่าทางร้านเขาก็มาถามผมว่ามันใช้ทดแทนกันได้ไหมถ้ามันทดแทนได้จะไม่ต้องไปสั่งหลายรุ่นนะครับอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่ารถรุ่นนี้ผมยังไม่เคยทำแต่ที่แน่ๆมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ